ทำไมรู้สึกไม่เคยพอสักที ก็เพราะใจยังวิ่งหาภายนอก มนุษย์เรามักคิดว่าถ้าได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มาแล้วจะมีความสุข แต่พอได้มาแล้วกลับอยากได้อีก จิตวิทยาเรียกว่าลู่วิ่งไฮดรอลิก เหมือนวิ่งบนสายพาน ยิ่งวิ่งก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่ไปถึงไหน ในม่านมุมของวิญญาณ ความไม่พอ คือเงาของการลืมบ้าน เราเหมือนเด็กที่วิ่งหาอกแม่อยู่ตลอด แต่วิ่งออกไปไกลทุกที ทั้งที่ความอบอุ่นนั้นอยู่ภายใน การวิ่งหาภายนอก ก็เหมือนการเดินวนอยู่ในความฝัน ในม่านแห่งพลังงาน ใจที่วิ่งอยู่ภายนอก เหมือนโอ่งที่มีรูรั่ว ตักน้ำเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม เพราะทิศทางของพลังงานไหลออกตลอด แต่ถ้าใจหันกลับมาดู พลังงานก็จะหยุดรั่ว โอ่งก็เต็มและพอได้เอง ในความหมายของศรียันต์ ความไม่พอไม่มีอยู่จริง มันเป็นเงาที่ใจปรุงขึ้น แสงต้นกำเนิด ไม่เคยขาด ไม่เคยพร่อง มีแต่ใจที่หลงเชื่อเงา แล้ววิ่งหาสิ่งที่ไม่เคยหายไปไหน ไม่เคยพอ เพราะใจยังวิ่งออก แต่เมื่อใจหยุดวิ่ง เราจะเห็นว่าแท้จริง เราเต็มอยู่แล้ว และความพอไม่ใช่การต้องหา แต่มันส่องอยู่ตรงนี้